เราจะขายอะไรเนี่ย เราจะต้องรู้ว่าอะไรในจังหวัดเราขายดี ซึ่งอะไรที่จังหวัดเราขายดี นั่นแปลว่ามักจะอยู่ในสิ่งที่คนไปเที่ยวเราต้องซื้อกลับ
อืม อันนี้คือวิธีคิดนะ วิธีคิดนะ
วิธีคิดใช่ค่ะ
ต้องเอาในหมวดของคนอยากได้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเรามีอะไร แล้วจะขายได้ทั้งหมดมัน
ก็สขายไปเลยก็ไม่ได้
มันมัน มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ ต้องคิดมาอีก step หนึ่งว่า แล้วคนอยากได้อะไรด้วย อา เชิญครับ
โอเคค่ะ นี่พอเราเข้ามานะคะอ่ะสมมติอันนี้แป้ง search แบบไม่ได้ไม่ได้หาข้อมูลมาก่อนนะคะ ก็ลองดูอันนี้ก็ได้
อือฮึ
อันนี้อันไหนขึ้นมาแรกเราขออนุญาตกดเลย พอเราเข้าไปเสร็จนะคะ จะเห็นว่าเราก็จะมาดูได้ว่าร้านขายของฝากเนี่ยเขามีอะไรบ้าง แล้วก็มาไล่ดูค่ะ มันไม่มีสูตรลัดนะคะ เวลาเราดูอะแป้งบอกเลยคือเราก็ต้องเลื่อนดูไปเรื่อยๆค่ะ ว่าอะไรของเขาที่มันน่าขาย ว้าว
อืม
อันนี้หนูขายนะคะเนี่ยขายดีมากหนูบอกเลย
อื
ผักอบกรอบ ในไทยมีขายนะคะ
ม ๆ ๆ ๆผักอบกรอบเนาะ
อ่าไหนๆเลื่อนมาแล้วก็เดี๋ยวแป้งบอกก่อน
ครับ อืม
ร้านแป้งขายเหมือนกันนะคะ ผักอบกรอบเนี่ย ผักอบกรอบเนี่ยหลายคนจะเข้าใจว่าใช้เครื่องอบแห้ง ความจริงผักอบกรอบนะคะ ใช้การทอดสุญญากาศนะคะ เป็นการทอดแบบไม่มีน้ำมันทำให้เป็นขนมที่ทานแล้วไม่อ้วน
อืม ครับ
ในไทยมีขายส่งนะคะ
อืมครับ
หลายเจ้าด้วย
อืม
อย่างเงี้ยเป็นต้นและที่สำคัญสั่งผลิตได้ด้วยค่ะ
แล้วพวกนี้ก็สั่งผลิตได้ไหม พวกผลไม้อย่างนี้เดี๋ยวผม ผม ผม ผมถามเป็น ถามเป็นไอเดียแป้งนะ เอ่อ ตอนเนี้ยตัวราคาของมังคุดมันถูกมากเลย
ค่ะ
เอาไปทำอย่างนี้ได้ไหม
ค่ะ ได้หนูให้ดูค่ะ
ครับ
Search อ๋อมังคุดมี อ๋อมังคุดมีเม็ด มันจะเคี้ยวได้ไหมไม่รู้เอาแต่ว่ากระเจี๊ยบก็ทำได้นะ กระเจี๊ยบไม่มีเม็ด
อืมอืม
อ่า อันนี้หนูอธิบายก่อนนะคะ เรื่องของเหล่านี้มันจะเป็นเรื่องของวิธีการถนอมอาหาร
ครับ
แต่ว่ามันวิธีถนอมอาหารนะคะ
อือฮึ
มีหลายอย่าง อย่างถ้าเป็นมังคุดเองอะไม่แน่ใจว่ามังคุดแปรรูปเป็นอะไรได้บ้างค่ะ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
อือฮึ
สิ่งที่แป้งอยากสื่อคือในประเทศเนี่ยเขามีบริษัทที่รับทำเราไม่ต้องไปขายตัดลดราคาหรืออะไรอย่างนี้นะ
อืม
อย่างอันนี้อ่ะ
อือฮึ
รับทอดสุญญากาศเนี่ย เจอเต็มเลยนะคะ แต่คนไม่รู้เนี่ย รับจ้างทอดสุญญากาศ โอ อี เอ็ม เนี่ยเจอเต็มเลย แต่คนไม่รู้ ไม่รู้ว่ามันสามารถทำได้ ผักในพื้นที่คุณธรรมดาเลยนะ นี่ไม่ได้ทำอะไรใหม่เลย เนี่ยค่ะ หลังจากนั้นก็แค่เอามาทอด
อืม
จะเป็นการทำแบบ freeze dry ค่ะ จะเป็นแบบนี้
อืม อืม ๆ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  โอเคโอเค
อ่ะทีนี้ถ้าเป็นเคสมังคุด สมมติว่าถ้ามังคุดนะคะ
ครับ
โดยส่วน โดยรวมนะคะ แป้งไม่แน่ใจว่าแปรรูปเป็นอะไรได้บ้าง แต่ว่าอย่างมังคุดแป้งจะคิดถึงน้ำมังคุดกับเครื่องสำอาง แต่ถ้าจะเอาเป็นของกิน มีมังคุดอบกรอบค่ะ แสดงว่าทำได้ นี่ค่ะ
ครับ
ขออนุญาตเข้าเลยแล้วกันนะคะ ตัวนี้เป็นมังคุดอบกรอบค่ะ
ไปเลย
ถ้ามังคุดอบกรอบทำได้ ทำเหมือนที่แป้งบอกเลยค่ะ ให้ชุมชนรวมตัวกันนะคะ หรือว่าคุณจะเป็นคนเดียวก็ได้นะ ถ้าคุณมีเงินทุนหน่อย ทักไปหาร้านรับจ้างท่อสุญญากาศ
อะฮะ
จากนั้นติดต่อเข้าไปทำแพคเกจจิ้งแบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อย
ครับ อืม ครับ แล้วเราก็ส่ง
ง่ายๆแค่นี้เอง
ปอก ปอกเจ้าตัวมังคุดส่งไปให้เขา หรือเขาปอกให้เรา แล้วแต่ตกลงกันเนาะ
อันนี้จริงๆแล้วแต่เราใช่ค่ะ อย่างอันนี้เป็นมังคุด freeze dry ก็คือเหมือนที่แป้งบอกไปเนี่ย
อืมๆ
อันนี้ของตาบีวูดมังคุดสุกทั้งผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเราทำเองได้
ครับๆ
เราไม่จำเป็นจะต้องเอาผลิตภัณฑ์เราอ่ะ คือเดี๋ยวนี้มันขายง่ายแล้ว เราไม่จำเป็นจะต้องไปขายหน้าโรงงานในราคาถูกแล้วนะคะทุกคน
อืมอืม
คือตอนนี้เราสามารถที่จะทำแบรนด์ตัวเองได้อย่างรวดเร็วและง่ายดาย
อืมอืม
ดังนั้นอ่ะเราไม่จำเป็นจะต้องให้พ่อค้าคนกลางเขามาตัดราคาเราอีกแล้วนะ ยิ่งถ้าเราเป็นเจ้าของวัตถุดิบเนี่ย
อืม
แต่ก่อนเนี่ยมีคนบอกว่าเจ้าของสวนเจ้าของนาเจ้าของไร่นี่คือรายได้น้อยอะไรอย่างนี้เนาะ นี่ทุกถ้าเราแปรรูปขึ้นไปได้อีกนะคะ
ครับ
เราไม่ได้นี่ยังไม่ได้พูดถึงตลาดส่งออกนะคะ เนี่ยค่ะจะได้ออกมาเป็นแบบนี้
อืม อืม
ใครที่ฟังไม่ทันนะคะ
อืม
ให้ search นะคะ ขั้นตอนถ้าจะเอามังคุดอบกรอบนะคะ มันเรียกอบกรอบจริง แต่กระบวนการเขาเรียกว่าการทอดสุญญากาศนะคะ
ครับ
โอเค ส่วนถามว่ารู้ได้ยังไง อันเนี้ยบางอย่างคือแบบว่าสะสมประสบการณ์มานะคะ จากการขายอุปกรณ์ <laughs> โอเคค่ะ
<chuckles> อา ครับ
ดังนั้นนะคะ พอคุณทอดสุญญากาศเสร็จนะคะ สิ่งที่แป้งต้องการจะสื่อคือ คุณไปทำแบรนด์ตัวเองได้ โดยจะเริ่มจากเล็กๆ หรือจะทำอย่างใหญ่ก็ได้ค่ะ ส่วนสำคัญอย่างอันนี้เขาทำเล็กๆ
อืม
ก็คือเขาเอาใส่ถุงธรรมดาเป็นถุงแก้ว จากนั้นนะคะ ปริ้นกระดาษติดเย็บแม็กก็ได้ค่ะ
อือฮึ
แต่ถ้าเกิดว่าแป้งแนะนำเนี่ย
ครับ
แป้งไม่ค่อยแนะนำให้ทำแบบเย็บแม็ก เนื่องจากการจัดส่งอะไรต่างๆ แป้งอะชอบให้ใช้ถุงซิปล็อก
อือฮึ
ปัจจุบันถุงซิปล็อกราคาถูกมากนะคะ ใช้ถุงซิปล็อกจากนั้นใช้สติกเกอร์ติดได้เลยค่ะ เป็นแบรนด์ตัวเองง่ายๆแค่นั้น
ครับ
สติกเกอร์ดวงดวงนึงไม่ถึงห้าสิบสตางค์นะคะ
อืม
โอเค
อืม
อันนี้คือยกนี้
ครับมันก็ดูดี ดูดูดีขึ้นกว่าปกติ ดูดีกว่าคนอื่นด้วยครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้มังคุด freeze dry อุ้ยน่ากิน ที่สำคัญนะคะการทอดสุญญากาศเนี่ย
มีเนาะมีเนาะครับ
รสชาติอ่ะจะเหมือนกับการทานสดเลยนะคะ คือรสชาติใกล้เคียงที่สุดละ
อืม
เป็นวิธีการที่ทำให้รสชาติใกล้เคียงที่สุดแล้วค่ะ
อืม อืม ๆ ครับ
ใช่แต่ทานง่าย
งั้นพี่น้องชาวนครนะครับ ตอนนี้มังคุดราคาถูกนะ ลอง ลองดูนะ ลองรวมตัวกัน แล้วก็มาทำตัว Freeze Dry แล้วก็ขายทางช่องทางของ อ่า Shopee ก็ได้นะครับ
ออนไลน์
หรือทักมาทางนครศรีสเตชันครับ
ถ้าถ้าทำแล้วให้หนูช่วยขายได้นะคะ
เดี๋ยวเราช่วยขายให้ครับอะไรนะครับ
อืม ถ้าทำเราช่วยหนูช่วยขายได้
แล้วแต่ โอ้ยินดีเดี๋ยวดีลกัน
เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนู
เดี๋ยวดีลกันเดี๋ยวดีลกันครับผม
ได้ ได้ค่ะ หรือว่าถ้าเกิดว่าไม่รู้จะเริ่มยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็ให้ชุมชนทักมาก็ได้แล้วแจ้งหนูว่าแบบมีมังคุดกี่โลกี่โลอะไรเงี้ยเดี๋ยวหนูช่วยดูแลให้ได้ค่ะ
อืม อืม
เรื่องแพคเกจจิ้งผลิตภัณฑ์อะไรเงี้ยช่องทางการขายได้หมดเลย
โอเค